ช่วงอ่านไพ่ไปเรื่อยนะคะ ก็สำหรับคลิป random วันนี้มาดูซิว่าเป็นพลังงานของใครและไพ่อยากจะพูดถึงเรื่องราวแบบไหน ตรงฟังต่อไม่ตรงอาจจะต้องรอเล่นใน random ถัดไปนะคะ ช่วงนี้ก็พยายามจะ เออเก็บงานให้มันครบถ้วนก็ใจเย็นๆเนาะ <laughs> บอกเลยว่า ที่สุดของแจ้เลยนะคะ ในช่วงต้นปีนี้ ขอดูหน่อยพลังงานของใครอุ๊ย พลังงานของคนที่มีการเริ่มต้นใหม่ แล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบมีอนาคต <laughs> นึกว่าไม่ได้เป็นการเริ่มต้นใหม่แบบโอ้ยขมุกขมัวแบบ ไม่เห็นความหวังไม่มีศรัทธาในชีวิตไม่ใช่ นี่เป็นพลังงานของคนที่เริ่มต้นใหม่แบบมีความหวัง เปี่ยมไปด้วยศรัทธาที่แรงกล้า และมีสัญญาณนะคะหรือว่ามีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมาถูกทางด้วยนะ แต่มีความรู้สึกว่านี่เป็นการเริ่มต้นใหม่ครั้งที่ดีที่สุด เออที่ดีที่สุดแบบทำไมมันถึงเรียกว่าการเริ่มต้นใหม่ครั้งที่ดีที่สุด เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะเริ่มต้นใหม่ไม่ถูกที่ไม่ถูกคนอะไรเงี้ยแบบมันไปอยู่ผิดฝาผิดฝั่งอยู่ผิดที่ผิดทางนะคะกว่าจะได้กลับมาตั้งต้นใหม่กับตัวเองแบบนี้เออพลังงานชัดมาก ถ้าประโยคนี้ใช่ฟังต่อเลยนะว่าเป็นพลังงานของใครอีกนะคะเป็นพลังงานของใครเป็นพลังงานของคนที่เก็บตัวเงียบอืมเงียบมากเงียบแบบเงียบจริงๆเงียบแบบเหมือนไม่มีชีวิตอยู่เรื่องจริงนะคะเรื่องจริงนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณเอ่อพลังงานวันนี้เป็นพลังงานของคนที่เหมือนหายสาบสูญนะคะหายออกไปจากวงโคจรของผู้คนอย่างแท้จริงถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ extrovert แน่นอนไม่ใช่คนที่แบบยังพบปะคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะพลังงานมันชัดมากเลยนะวันนี้แสดงว่าไพ่อยากจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่ตอนเนี้ย กลับมาปลีกวิเวกอยู่คนเดียวอยู่เพียงลำพังเริ่มต้นใหม่กับตัวเองเริ่มต้นใหม่กับใจของตัวเองเริ่มต้นใหม่กับ สิ่งที่แตกต่างนะคะนั่นแปลว่าอะไรมันเป็นการเริ่มต้นใหม่แบบไม่เหลืออะไรมาด้วยเลยเก่าๆนั่นน่ะไม่มีเลยไม่เหลืออยู่ในตอนนี้เลยมันมันน่าจะแบบออกไปหมดแล้วหายไปหมดแล้วอะไรอย่างงี้คือการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองแบบเหมือนรักตัวเองไม่ผิดหวังเลยไม่เจ็บปวดเลยสักวันนะคำนั้นเออรักตัวเองไม่เคยเจ็บปวดเลยสักวันหนึ่งนั่นนี่คือนิยามของคุณในตอนนี้นะคะขอดูอีกว่าเป็นพลังงานของใครเป็นพลังงานของคนที่มุ่งมั่นตั้งใจอ่ะอืมที่อยากจะตอนนี้เหมือนคุณหันเนี่ยคุณห้าดาบเนี่ยมันหันมาหาตัวคุณมันเหมือนกับว่าตอนนี้คุณแบบอยากทำเพื่อตัวเองอ่ะอืมอยากจะแบบ ทำตามเป้าหมายทำตามความฝันดูแลตัวเอง เอ่อเติมเต็มตัวเองรักตัวเองให้ตัวเองอะไรประมาณนี้แบบไม่อยากแบบ ไปวุ่นวายแล้วไม่อยากไปอะไรยังไงกับใครแล้วแบบมันพอแล้วอะมันพอที่ใจอะค่ะเออพอแล้วกับสังคมจอมปลอม เพื่อนที่ไม่จริงใจคนรักที่หักเหลี่ยมโหดอะไรเงี้ยนะฮะฟิลนั้นเก่าๆเดิมๆไม่เอาละพอแล้วแบบนั้นขอดูอีกว่าเป็นพลังงานของใครอีก เป็นพลังงานของคนที่เชื่อมั่นว่าฉันเนี่ยแหละคือคนที่กำหนดโชคชะตาไม่ฟังไม่ฟังไปอารมณ์ประมาณว่าถ้าไปฟังคำทำนายอะไรนะคะที่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการปัดทิ้งทันทีไม่เสียเวลาฟังใครจะรู้สึกอะไรยังไงปัดปัดรถไม่สนใจเอ้ยรู้สึกก็รู้สึกไปเป็นเป็น ชีวิตมันต้องไปต่อเออจะไปเดินไปร้องไห้ไปก็ต้องไปข้างหน้ามันเป็น feel นั้นไม่ว่าจะไปด้วยอารมณ์แบบไหนจะไปเดินไปเหนื่อยไปก็ต้องเดินไปข้างหน้านี่เป็นพลังงานแบบนั้นเลยเป็นพลังงานของคนที่แบบเอาวะครั้งนี้ ถ้ามันทำเพื่อตัวเองแล้วมันยังไม่ได้ดีอีกเราค่อยยอมแพ้ ตอนนี้ไม่ไม่เอาละไปทำอะไรดีๆให้กับคนที่ไม่รักไม่เห็นคุณค่าไม่เอานะคะนี่เป็นคนที่แบบตัดสินใจชัดเจนเด็ดขาดว่าเฮ้ยมันจบที่ใจนะเบาที่สุดละ ปล่อยอะไรที่มันไม่ใช่ไป ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะนี่คือพลังงานของคุณหรือเปล่าคะถ้าใช่มาดูกันว่าวันนี้ไพ่อยากเล่าเรื่องอะไร ถ้าใช่มาดูกันว่าวันนี้นะคะไพ่อยากเล่าอะไรคุณฟังอยากบอกอะไรกับคุณนะ ขอดูหน่อยสิ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะคะโอ้ไพ่อยากบอกคุณว่าเฮ้ยทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นคุณจริงๆอ่ะคุณทำเหมือนเขาเรียกว่าเก็บอาการอ่ะเออลึกๆเนี่ยดีใจลึกๆแล้วมีความสุข ลึกๆแล้วรู้สึกดีรู้สึกโล่งรู้สึกเบาเอาจริงๆบางคนเนี่ยคือเจอของดีของเด่นประจำตำบลประจำเมืองแล้วนะ ฟีลแบบเอออาจจะดูเงียบดูหายไปให้คนแบบสงสัยให้คนเข้าใจว่าเออคุณไปฮิวไปเยียวยาอะไรเปล่าจ้าไปลันลาไปหัวเราะไปเฉิดฉายไปใช้ชีวิตแบบสับแบบใหม่โอ้ใครจะมานั่งเสียใจอยู่จ้า <laughs> ตรงหรือเปล่าขอดูอีกทีเราไพ่อยากจะบอกอะไรอีก ไพ่อยากจะบอกอะไรอุ้ย ไพ่บอกว่าโอ้โหไม่มีใครรู้เลยนะไม่มีใครรู้เลยนะว่าชีวิตคุณน่ะเต็มไปด้วยความหวังเต็มไปด้วย เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบขนาดไหนอ่ะไพ่ไม่แซดนะคะคนภายนอกเขาอาจจะคิดว่าคุณแซดเว้ยเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยที่คุณปลีกวิเวกที่คุณรักสงบไม่สนใจผู้ใดไม่ติดต่อไม่สื่อสารกับใครเนี่ยโอ้คุณคงไปฮิวคุณคงไปเยียวยาตัวเองช้ำคุณคงไปนั่งซับน้ำตาน้ำตาเช็ดหัวเข่าไม่จริงจ้ะ คนมีความสุขเกินเพราะว่าคุณมีความสุขมากไงคะแล้วคุณรู้ว่าที่ผ่านมามันไม่มันเป็นความสุขจอมปลอมมันเป็นความสุขฉาบฉวยมันเป็นความสุขที่แบบ ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงของคุณ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าเก็บตัวเงียบอย่างนี้ต่อไปให้คนเข้าใจคุณผิดต่อไปค่ะเพราะชีวิตของคุณน่ะจะได้ไม่ต้องมีอะไรมาแทรกแซงมีเอ่อเหมือนให้เขาเข้าใจอ่ะเออเหมือนให้เขาเข้าใจอารมณ์ประมาณว่าสมมติถ้ามีใครมาเล่าว่าเออได้ยินมาว่าเธออย่างนั้นอย่างนี้หรอนะคะคุณก็คงแบบใช่อย่างนั้นเลยแล้วก็อย่ามายุ่งกับคุณฟีลนั้นนะคะเฮ้ยสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือเอาจริงๆตอนนี้เรื่องเครียดเรื่องเดียวของคุณคือไพ่ไพ่จะบอกอะไรวะยังไม่รู้เลยแต่ว่ามันเหมือนกับเรื่องเครียดเรื่องเดียวของคุณคือคุณจะทำยังไงให้คุณประสบความสำเร็จตามเป้าหมายเออจะทำยังไงให้เดือนนี้ การงานการเงินชีวิตเป็นไปตามเป้านี่คือเรื่องเครียดเรื่องเดียวคุณไม่มานั่งเครียดว่าใครจะออกไปจากชีวิตใครจะไปทำอะไรยังไงคุณไม่เครียดแล้วจ้าไปเลยเพราะตอนนี้คุณต้องโฟกัสชีวิตของตัวเองทำชีวิตของตัวเองให้ประสบความสำเร็จนะคะแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า เอาจริงๆนะในเร็วๆนี้คุณจะค้นพบทางออกเออไพ่อะโอเคแต่เข้าใจแล้วที่ไพ่ร้อยเรียงเรื่องราวมาเนี่ยคือเหมือนกับว่าเหมือนตอนนี้คุณมีเรื่องกังวลแหละมันเป็นเรื่องกังวลเกี่ยวกับการทำตามเป้าหมายของตัวเองเอออยากให้แบบงานได้ตามเป้าเงินได้ตามเป้าชีวิตได้ตามเป้านะคะเป็นความเครียดที่แบบสวยอ่ะเออหล่ออ่ะเออมันไม่ได้เครียดแบบคนเท่อ่ะเออไม่ได้เครียดแบบ เสลอไปเครียดเรื่องคนอื่นไม่ใช่ไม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 ่นะคะมันเป็นการเครียดแบบเออชีวิตที่มันจะต้องเติบโตชีวิตมันต้องดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะแล้วไพ่อยากจะบอกคุณว่าเฮ้ยคุณรู้ป่ะเดี๋ยวคุณจะเจอทางออกคุณไม่ต้องเครียดเลยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยมันจะมีคำตอบมันจะมีทางออกมันจะมีโอกาสนะคะคุณจะออกจากความกังวลคุณจะออกจากความกังวลแต่พูดเลยนะหลังจากนี้นะคะคุณปล่อยวางความกังวลได้เลยอะไรหนักๆผลักให้จักรวาลทำ แต่ชอบคำนี้มากคุณเอาความกังวลฝากไว้กับจักรวาลค่ะฝากไว้กับพระเจ้าค่ะฝากไว้กับอะไรก็ได้ที่คุณนับถือแบบเอาความกังวลฝากเขาไว้แล้วคุณไปใช้ชีวิตให้สนุกทำให้มันเต็มที่ให้มันเริงร่าคุณทำอะไรแล้วสนุกคุณทำอะไรแล้วมีความสุขคุณทำเลยค่ะแล้วก็ภาระอะไรนะคะที่เป็นเรื่องการงานการเงินอะไรในชีวิตนะคะให้จักรวาลจัดการค่ะเดี๋ยวจักรวาลช่วยเดี๋ยวจักรวาล support ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าวันที่คุณหันกลับมาต่อสู้เพื่อตัวเองคุณจะไม่เสียใจค่ะคุณจะไม่ผิดหวังเลยค่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือโหคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะผิดหวังเหมือนกับการทำให้คนอื่นคุณไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะแบบ ไม่ไม่สามารถทำได้เหมือนกับตอนที่คุณทำให้คนอื่นพูดเลย ว่าวันที่คุณหันกลับมาต่อสู้เพื่อตัวเองวันที่คุณหันกลับมาทำเพื่อตัวเองนะคะ มันจะเป็นวันที่คุณได้ค้นพบเลยว่าชีวิตคุณอะก้าวหน้าเติบโตแล้วไปได้ไกลขนาดไหนแล้วคุณจะได้เห็นด้วยไพ่อยากจะบอกคุณว่าเดี๋ยวคุณจะได้เห็นว่าจักรวาลเนี่ยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะหรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณเชื่อนะคะที่เป็นพลังงานหนุนหลังเนี่ยเขา support คุณขนาดไหนเออเขาช่วยเหลือคุณขนาดไหนนะคะจริงในวันที่คุณหันกลับมาทำเพื่อตัวเองเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งโลกนะคะหันมาหันมา support คุณจริงๆคนดีๆหันมา support คุณคนที่รักคุณจริงๆหันมาเกื้อกูลคุณนะคะแล้วก็ดูอีกซิ oh my god คุณไม่ต้องกลัวนะคะความกังวลใจที่คุณมี ไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะอีกไม่นานนะมันจะออกไปจากชีวิตของคุณแล้วไม่ได้ออกไปแบบ ไม่ได้ออกไปแบบ แกล้งๆนะคะออกไปจริงๆออกไปแบบจำไม่ได้แล้วว่าเราเคยกังวลเรื่องนี้มาก่อนด้วยหรอนะคะมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการจุดประกายให้คุณได้เติบโตและก้าวหน้าเท่านั้นเองความกังวลนะคะแล้วความความเครียดที่คุณมีเกี่ยวกับอะไรก็ตามแต่ที่คุณอยากจะให้มันเป็นไปตามเป้าหมายให้มันประสบความสำเร็จนะ ขอให้รู้เลยว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยปลุกศักยภาพปลุกไอเดียแล้วก็ดึงดูดโอกาสดีๆอะไรบางอย่างให้เข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเป็นอิสระได้เลยคุณไม่จำเป็นต้องกังวลคุณไม่จำเป็นต้องเครียดค่ะเพราะชีวิตของคุณเดียวมันจะออกไปจากลูปนี้เลยนะคะตรงนี้มันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่คุณจะต้องเคลียร์ตัวเองอะแต่ว่าถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่เหมือนถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปได้เนาะเพราะครั้งนี้มันเป็นครั้งที่คุณแบบต้องมาโฟกัสตัวเองจริงๆแล้วก็ต้องการทำให้ตัวเองอะมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆคุณผ่านไปได้แน่นอนคุณไม่ต้องเครียดนะคะไว้วางใจในชีวิตทุกอย่างจะเปิดทางให้คุณทุกอย่างจะง่ายทุกอย่างจะลงล็อกทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีนี่คือสิ่งที่ไพ่มาบอกเหมือนคุณใช้ชีวิตนำเหตุการณ์ไปได้เลยต่อให้ตอนนี้มันยังมีปัญหามีภาระอะไรที่คุณจะต้องแก้ไขจะต้องรับผิดชอบอ่ะคุณใช้ชีวิตเหมือนกับว่ามันคลี่คลายไปแล้วมันไม่มีแล้วอ่ะได้เลยค่ะจริงแล้วคุณจะเจอแล้วคุณจะค้นพบว่าเออวันนั้นกูเครียดทำไมวะถึงเวลามันก็มีถึงเวลามันก็มาถึงเวลามันก็แก้ไขได้แบบชิลๆสบายๆอ่ะดูอีกซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะคะโอ้ไพ่อยากจะบอกว่า เอาจริงๆเอาจริงๆคุณเป็นคนที่ มีความสามารถนะคะแล้วก็มีความคิดมีสติปัญญาที่ดี เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นความกังวลของคุณในตอนนี้แก้ได้ด้วยตัวคุณในเวอร์ชั่นที่มีความสุขคุณเข้าใจ feel ป่ะเวลาที่คุณกังวลหรือคุณเครียดเนี่ย มันแก้ไม่ได้คุณแต่ถ้าคุณมีความสุขอ่ะคุณจะค้นพบเลยว่าเฮ้ยไม่มีเรื่องอะไรที่คุณแก้ไม่ได้เลยคุณจะต้องอยู่ในพลังงานที่ตรงกันข้ามนะคะกับความเครียดและความกังวลนั่นคือแบบบอกแล้วว่าฝากนะคะฝาก universe ฝากจักรวาลจัดการเอาเวลาไปสนุกเอาเวลาไปมีความสุขคุณมีความสุขได้ทันทีแล้วคุณจะคิดออกเองนะคะคุณจะคิดออกเองคุณเชื่อไหมนะคะแล้วคุณจะได้คำตอบที่ทำให้คุณแบบปลดล็อกอ่ะสิ่งที่มันติดขัดอยู่ในตอนนี้จริงๆจักรวาลนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งข้อความนี้หาคุณบอกว่าเอ้ยเครียดทำไมเอ่ยเครียดทำไมเนาะนะคะทุกอย่างถูกจัดสรรวางเอาไว้ลงตัวแบบพอดีเพื่อให้คุณก้าวไปข้างหน้าแล้วคุณจะได้พบกับสิ่งที่ดีจริงนะคะไม่ว่าตอนเนี้ยคุณจะโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะแก้ปัญหาคนเดียวจักรวาลบอกว่าเฮ้ยรู้ไหมว่าในอนาคตในวันที่คุณผ่านเรื่องราวของตัวเองไปได้แล้วคุณจะได้เจอกับผู้คนดีๆนะคะความสัมพันธ์ดีๆเรื่องราวดีๆที่มันจะเข้ามานะคะตามความสุขของคุณเพราะฉะนั้นการที่คุณยิ่งมีความสุขคุณยิ่งดึงดูดสถานการณ์ที่เข้ามาทำให้คุณมีความสุขเพิ่มแล้วคุณจะได้มีความสุขอย่างแท้จริงค่ะเพราะหลังจากที่คุณหันหลังให้กับความทุกข์ทั้งปวงความสุขก็มีพื้นที่ให้เข้ามามากมายไม่ไม่ไม่หวัดไม่ไหวถ้าตลอดเวลาที่ผ่านมา ความมีแต่ความทุกข์อะเออแล้วคุณก็เดินออกมาแล้วใช่ไหมล่ะเออคุณก็แบบพอแหละมันไม่เหลืออะไรแหละไอ้ที่ผ่านมาต่างๆนะคะเรื่องราวสถานการณ์ความสัมพันธ์อะไรต่างๆทีนี้คุณเหลือพื้นที่แล้วไงนะคะพื้นที่ให้ความสุขเข้ามาพื้นที่ให้ความอิ่มเอมพื้นที่ให้เรื่องดีๆสิ่งดีๆนะความคิดดีๆการมองเห็นโอกาสดีๆในชีวิตให้เข้ามานั่นเองเนาะก็นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเล่าให้ฟังว่าปิดจบด้วยสองถ้วยอ่ะคุณจะสมหวังแน่นอนคุณไม่ต้องกลัวหรอกอะไรที่คุณตั้งเป้าไว้เออคุณจะมีไหมคุณจะได้ไหมคุณจะโดนไหมคุณจะแบบยังไงได้แน่นอนค่ะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะก็ แค่ฝากความกังวลเอาไว้กับ Universe แค่นั้นเองนะที่เหลือคุณ จัดการความรู้สึกตัวเองให้ได้ก็พออ่ะ มาดูคำแนะนำนะคะจากไพ่ Key of Light Oracle นะคะ ตอนนี้ยังจัดโปรอยู่นะคะ พร้อมจำหน่ายเนาะ ใครที่ฟังคลิปวันนี้แต่แต่มีรอบส่งวันอังคารนะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวดูดวงให้วันพรุ่งนี้แล้วก็แพ็คเลย แถมฟรีดูดวงหนึ่งคำถาม เจ็ดเก้าเก้า ส่งฟรี มีคอร์สเรียนเรียนย้อนหลังได้ตลอดชีวิต ไม่มีอะไรที่จะดีเท่านี้แล้วเห็นปะ เรื่องดีๆเข้ามาหาคุณแล้วหนึ่งก็คือ Key of Light Oracle พร้อมส่งนะคะ เป็นไพ่ของตัวเอง มาดูซิว่าเขาอยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณนะคะ เริ่มต้นใหม่เขียนเรื่องราวใหม่เลยจ้า ไม่ต้องไปเล่นหนังเรื่องเดิมเลยเนาะ story เดิม ความช้ำเดิมๆ ความทุกข์เดิมๆ ไม่เอานะคะ แล้วก็โอ้โห เห็นไหมผลลัพธ์ที่น่าพอใจออกมาอีกแล้ว ออกบ่อย ออกฉ่ำ เริ่มต้นใหม่ได้เลย คุณอยากให้เรื่องราวของคุณเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ ปัดทิ้งปฏิเสธให้มากพอ แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนึกออกปะ ถ้าเกิดว่ามีคนแบบทักมาโอกาสมีโอกาสอะไรเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากทำจริงๆ say no ค่ะ ไม่ต้องไป say yes กับอะไรที่มันไม่ใช่อีกแล้ว เพราะคุณสามารถที่จะได้รับในทุกสิ่งที่คุณต้องการเข้ามา คุณสามารถที่จะได้รับทุกอย่างที่คุณต้องการอย่างแท้จริง เพียงแค่ คุณกล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ไปเรื่อยๆ เออ ต่อให้ใครจะแทรกแซงอะไรเข้ามา ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ปล่อยมันไปอะค่ะ แล้วก็พยายามที่จะโฟกัสนะคะ ความมั่นคงในชีวิตต่อไปนี่แหละ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณเหมือนทำเพื่อคนอื่นไง ไม่ค่อยทำเพื่อตัวเอง มันก็เลยทำให้คุณจะต้องมากังวลเรื่องของตัวเอง <laughs> ในวันที่ คุณกำลังเริ่มต้นใหม่ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ให้อภัยตัวเองกันไปนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะสำหรับ Key of Light Oracle โอ้จงมีศรัทธาขึ้นมาใหม่ค่ะ อย่าหมดหวังค่ะ อย่าหมดหวัง จงเชื่อมั่นเชื่อใจ Make a Wish พร้อม อ่า Make a Wish จะพร้อมจำหน่ายแล้วนะ นะคะ ใครไม่อยากพลาดเรียนสดฟรี จับจองได้เลย Pre-order นะคะ หนึ่งหกเก้าเก้า เป็นไพ่ของตัวเองเหมือนกัน มีแค่สองร้อยสำรับเนาะ นะคะ ตอนนี้ก็ยอดจองประมาณเกือบหนึ่งร้อยสำรับแล้ว ขอดูหน่อย Make a Wish นะคะ อยากจะแนะนำอะไรให้กับคุณนะ เพื่อให้ชีวิตของคุณออกมาได้แบบสุดปังมากขึ้น หุ้ย ทุกสิ่งที่คุณต้องการกำลังจะเกิดขึ้น ความฝันของคุณจะเป็นความจริง เห็นไหม Universe Confirm จักรวาล Confirm ไม่ต้องแนะนำอะไรเลย ความสำเร็จ calling คุณเรียบร้อยแล้ว คุณแค่ยกหู ฮัลโหล โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับความสำเร็จ ความสุขสมหวังทุกประการนะคะ feeling นั้น ก็ถ้าใครสนใจไพ่นะคะ อันนี้จะเป็น pre-order เนอะ อันนี้เป็นพร้อมส่ง แอดไลน์ แอด Maemotoey เข้ามาได้เลย แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยสำหรับคนที่เข้ามาติดตามใหม่ใน YouTube นะคะ มีระบบสมาชิกทั้งสาม playlist อ่านรายละเอียดได้นะ แล้วก็ตอนนี้เตยมีคอร์สใหม่ด้วยนะคะ ใครสนใจอะไรก็สามารถอ่านรายละเอียดในชุมนุม YouTube หรือว่าใน Facebook Maemotoey สองพันยี่สิบห้า Energy ได้เลยค่ะ